กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ลูกขอน้อมกราบคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมด้วยเสียงเกล้าขอคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมได้โปรดพระราชทานพร ให้ลูกพูดได้อย่างถูกต้องว่องไวด้วยเถิด วันนี้นะครับผมหนึ่งสมุทรสาครนะครับ ขอเริ่มต้นด้วย คาถาดับ ไฟนรกในใจของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับคุณแม่ท่านได้สอนไว้ ช่างเขาช่างเขาใครทำใครได้ใครกินใครอิ่ม วัวของใครเข้าคอกคนนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำไม่ดีไม่ชั่วไม่ต้องไปทั้งนรกทั้งสวรรค์นะครับ ไม่ต้องไปทั้งนรกทั้งสวรรค์ก็หมายถึงพระนิพพานนั่นเอง ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม พระพุทโธน้อยแบบหายากสำหรับผม ย้ำว่าสำหรับผมนะครับไม่ใช่สำหรับคนทั่วไปนะครับ อันนี้นะครับนี่ผมเลี่ยมไว้ นะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ ผมเนี่ยเลี่ยมพระไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าผม ไม่อยากพระไปเลี่ยมพลาสติกเพราะว่าบางทีมันรอนานด้วยแล้วก็ บางที ถ้าเกิดเลี่ยมไม่ดีเนี่ย น้ำยาก็เข้าไปพระก็อาจจะเสียหาย แล้วบางทีเราอยากจะแกะมาดูหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ติดพลาสติกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้นะครับกรอบสแตนเลสนะ และด้านใน ผมเอาพระนะแล้วก็ห่อพลาสติกนะครับห่อพลาสติกที่ซีลพระนะแล้วผมก็ยัดใส่ไปในเนี้ย คือถ้าเกิดใครเห็นก็ต้องแบบ แปลกๆแฮะอะไรเงี้ยคือถ้าเราเลี่ยมกรอบสแตนเลสเนี่ย น้ำมันเข้าได้นะครับ นานๆไปพระก็จะเสียหายได้นะครับ เนี่ยครับผม เอาพระใส่ถุงซีลนะ แล้วผมก็พับพับพับอ่ะ อันนี้นะครับเป็น พระพุทโธน้อยนะครับ เนื้อผงนะครับพิมพ์เล็กนะครับ ทุกท่านไม่ต้องไปสนใจดูว่า ดูตำหนิอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาสอนท่านให้ดูพระเป็นนะครับ ผมแค่ว่าเอามาเป็นประกอบเฉยๆนะ การเลี่ยมพระแบบนี้บางท่านอาจจะบอกว่า เลี่ยมประหลาดประหลาดแต่ว่า คือผมต้องการแค่ว่าเอาพระน่ะติดตัวได้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ว่า จะไปโชว์ใครนะครับก็ขอให้พระติดตัวเราไปได้ก็พอนะครับ พอท่านเห็นพระแล้วท่านก็แบบ หายากยังไงเนี่ย แล้วทีแรกหายากนี่นึกว่าจะเป็นแบบ สวยมากเนื้อพิเศษพิมพ์หายากอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ครับอันนั้นคือสำหรับคนอื่นสำหรับผมคือ หายากคือแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อผงนะครับ ก็ ข้างหน้าเนี่ยก็สึกนะครับ ข้างหลังก็สึก ข้างหลังเนี่ยจะพอเห็นคำว่าพุทโธลางๆนะครับ เนื้อหาก็มีความเก่าพอสมควรนะครับ อันเนี้ย ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟัง เมื่อหลายเดือนมากมาแล้วนะ ผมเก็บเงินได้ 2,500 บาท เป็นเงินที่ผม ตั้งใจว่าจะไปเช่าพระนะครับ พระพุทโธเนี่ย เงินส่วนนี้จะไม่รบกวนกับเงินเดือนหรือว่าเงินประจำวันที่ใช้อยู่นะครับ แต่ว่าผมเองเป็นผู้ที่ไม่ได้มีความ มีเงินมีทองอะไรมากมายนะครับ ผมเก็บเงินได้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็นึกอธิษฐานกับคุณแม่นะครับ คุณแม่บุญเรือนว่าคุณแม่ครับ ผมไม่อยากได้พระพุทโธน้อย นะครับ แต่ว่าผมมาเก็บเงินไว้เพียงได้เพียง 2,500 บาทนะครับ ผมไม่อยากได้พระพุทโธน้อยสักหนึ่งองค์ ซึ่งเป็นสภาพ ช้ำๆหรือจะหักครึ่ง จะไม่มีเศียรหรืออะไรเนี่ยผมรับได้หมดนะ เพราะว่า เรามีปัจจัยอยู่เท่านี้ใช่ไหม ผมรับได้หมด แต่ว่า ในใจที่ผมตั้งจิตไว้คือว่า แต่ถ้าเกิดว่า สึกทั้งข้างหน้าข้างหลังมองอะไรไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย ผมก็ มันก็ลำบากนะครับ เพราะว่ามันดูเก๊แท้ ไม่ได้ครับ ดูยากนะครับ ผมจึงอยากได้แบบสภาพที่ พอดูได้นะครับ ให้มองเห็นที่ว่าจะพิจารณาเก๊แท้ได้ง่ายๆหน่อย ครับ ผมก็นึกแล้วก็ขอกับคุณแม่ไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง พระพุทโธน้อยเนี่ย เป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน มากนะครับ แล้วก็มีราคา ปกติเนี่ยก็จะมีหมื่น หลายๆหมื่นจนถึงแสน หรือต่ำกว่าหมื่นก็มีนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แต่ว่า ถึงจะไม่สวยยังไงเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยก็จะต้องมี 4,000 นะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่า 4,000 ลงมาเนี่ย ก็สภาพจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับ บางทีก็สึกหน้าสึกหลังเงี้ยนะครับ ผมอธิษฐานกับคุณแม่แล้ว ผมก็พยายามนะครับ ผมก็เข้าไปดูตาม เว็บที่เขา มีการซื้อขายพระเครื่องนะครับ เว็บ U เว็บ G อะไรเงี้ย แล้วก็ดูตามกลุ่ม Facebook นะครับ ว่ามีใครเขาเอามาลงบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปดูบ่อยๆนะครับ ผมจะมีเวลาว่างก็อาจจะช่วงเย็นอย่างเงี้ย เข้าไปดูตาม Facebook ตามเว็บอะไรต่างๆ ก็ คอยหมั่นไปดูไว้นะครับ ก็เข้าไปดู หลายเดือนนะครับนานมากอ่ะ วันหนึ่งผมก็เห็นว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะ ท่านลง พระพุทโธน้อยองค์เนี้ย นะครับ เปิดให้สอบถามราคาแต่ว่าผมไม่ได้ถามเข้าไปนะเพราะผมคิดว่า น่าจะเปิดมากกว่าที่ ผมมีเงินนะ แล้วอีกประมาณสัก3 วันได้มั้ง พี่ท่านนั้นน่ะเขาก็ เอามาลงประมูลนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าต่อราคาไม่โดนกัน ก็เอามาลงประมูลดีกว่านะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ดูเข้าไปตามกลุ่มนะ แต่วันนั้นน่ะกระทู้โพสต์ที่เขาให้ประมูลเนี่ยก็เด้งขึ้นมาหน้าฟีดข่าวนะครับ ผมก็เห็นแล้วว่าปิดประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับประมาณ ผมก็คอยตามไว้นะครับแล้วก็อีก30 วินาทีสุดท้ายเนี่ย ผมก็ไปใส่อีก50 บาทตอนนั้นมีคนใส่อยู่แล้ว 2,400 ผมไปใส่อีก50 บาทเป็น 2,450 นะครับก็ ไม่มีใครมาทับผมก็ได้พระองค์นี้มานะครับ ก็ เป็นความ รู้สึก ดีใจนะเพราะว่าพระองค์นี้ เป็นพระเนื้อผงองค์แรกนะครับเป็นพระพุทโธเนื้อผงองค์แรกของผม แล้วก็ เห็นแล้วก็มีความ ชอบนะครับเพราะว่า ยังเห็นองค์พระด้านหลังเนี่ยยังเห็นคำว่าพุทธอยู่หน่อยๆนะครับ แล้วก็ ดูง่ายนะครับเนื้อผงอะไรต่างๆมีความ เก่าถูกต้องนะครับ สิ่งที่ผม พูดเล่าวันนี้ จุดประสงค์ของผมก็คือว่า เวลาที่เราขออะไรกับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนี่ย บางครั้งน่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย บางครั้งเป็นปีบางครั้งมากกว่านั้น บางครั้งเนี่ยรวดเร็วใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ หลายๆปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เวลาเราอธิษฐานกับคุณแม่ มันเกินกรรมเกินบารมีของเราหรือเปล่า แล้ว ในตอนนั้นเราอะยังไม่พร้อมที่จะได้รับสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ มันมีหลายเหตุหลายอย่างนะครับอย่างพระพุทโธองค์เนี่ย ถ้าเกิดว่า ผม อธิษฐานแล้วผมไม่คอยหมั่นไปดูตาม ที่ต่างๆเนี่ย แล้วผมก็รอว่าจะมีใครเอามาให้ถึงบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมก็หมั่นไปหาดูด้วยแล้วก็เงินที่ผมเก็บไว้ 2,500 เนี่ย ถ้าเกิดผมเอาเงินอันนั้น ไปซื้อของอย่างอื่นซะแล้วพอถึงเวลาที่พระเครื่องเนี่ยมาผมก็ไม่มีเงินที่จะเช่าใช่ไหมครับ มันก็ต้องถึงมีเหตุและมีผลถึงพร้อมกันนะครับ แล้วบางอย่างเนี่ยถ้าเราอธิษฐานขอเกินตัวนะครับ มันไม่มีทางนะครับเพราะว่าบุญบารมีอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันมาแค่นั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าผมขอ อธิษฐานขอหวยรางวัลที่1หรือ2 3อะไรก็ตามเนี่ย มันไม่มีทางได้ อันนี้ผมรู้ตัวของผมเองดีนะครับว่าผมเป็นคนที่ ไม่มีทางด้านการเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะขอยังไงเนี่ยเราไม่มีทุนเดิมอยู่ยังไงเราก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราพลิกกลับไปขอให้ อาชีพการงานเนี่ย มันดีขึ้นเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ทำงานมีความใส่ใจในงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราอธิษฐานขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง แต่เราอะทำงานไม่ดีไปทำงานก็สาย หรือว่าไม่ใส่ใจงานแล้วจะให้การงานเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันก็ขัดกันใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลถึงพร้อมกันนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเรื่องของคำอธิษฐานมันก็เกี่ยวนะครับ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะตอนนั้นนะที่ผมถูกโกงเงินออนไลน์นะครับ โอนเงินไปซื้อของแล้วเขา ไม่ส่งของมาบล็อกผมไปเลยนะครับผมก็รู้สึกเศร้าใจมาขอกับคุณแม่นะ บอกกับคุณแม่ว่า คุณแม่ครับผมถูกโกงเงินออนไลน์เนี่ย ผมขอให้คุณแม่นะช่วยดลใจให้คนคนนั้นนะเขาสงสารแล้วก็คืนเงินโอนเงินคืนหาผมนะครับแต่ว่าเขาบล็อกผมไปแล้วนะ พอผมอธิษฐานเสร็จผมกราบ1 2พอผมเงยหน้าขึ้นมาครั้งที่3เนี่ย มันมีแบบปึ้งขึ้นมาในหัวเลยว่า คนที่เขาโกงเงินเราเขาตั้งใจมาโกง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทาง ที่จะโอนเงินคืนมาหาเรานะครับ ผมก็จริงพอเราไปอธิษฐานอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเรา บีบคำอธิษฐานนะ ผมก็เลย กราบคุณแม่ใหม่แล้วก็อธิษฐานใหม่นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเขาอะไม่โกงเขาอะไม่คืนเงินผม ขอให้ผมมีโชคในทางด้านว่าเช่าพระเครื่องได้ในราคาที่ ต่ำแล้วก็ไป ออกต่อได้ กำไรมาเพื่อชดเชยตรงนี้นะครับ ซึ่งคืนนั้นผมก็ได้นะครับ การที่ผมอธิษฐานว่าขอให้หาพระเครื่องได้ในราคาถูกเนี่ยเพราะว่าผมเป็นนักสะสมพระเครื่อง การอธิษฐานแบบนี้มีความเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดผมไปอธิษฐานว่า ขอให้ผมถูกหวยเพื่อที่เอาเงินมาชดเชยตรงเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ได้แน่เพราะว่าผมไม่มีทางนี้และจริงๆคือผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ เรื่องหวยเนี่ย บางทีท่านอาจจะถูกของท่านเองก็ได้นะครับ คุณแม่อาจจะไม่ได้บันดาลก็ได้นะ อย่าไปมั่นหมายเพราะว่าบางทีพอถูกแล้วนะแล้วนึกว่าคุณแม่บันดาลให้ อาจจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ผมไม่รู้ แต่ เชื่อเถอะครับมันไม่มีทางถูกทุกงวดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเอ๊ะทำไมคุณแม่ไม่เห็นช่วยเราให้ถูกหวยหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะที่พี่พุทธก็สอนผมนะเขาบอกว่าเวลาเราอธิษฐานขออะไรเนี่ย อย่าไปมั่นหมายนะครับมั่นหมายคืออะไร ถ้าเราเคยอธิษฐานขอได้แล้วมันจะต้องได้อีกได้อีก อันเนี้ยไม่ใช่นะครับอย่าไปมั่นหมายอย่างนั้นนะครับหรือว่าไปมั่นหมายเอาว่า ขอวันนี้อีก3วันจะต้องสำเร็จหรืออะไรเงี้ย หรือจะต้องสำเร็จทุกครั้งเนี่ยมัน ด้วยเหตุและผลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกอย่างมันต้องถึงพร้อมกัน นะครับ ผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ผมทำอาชีพเกษตรกรนะครับ เวลาฝนตกเนี่ย แล้วผมกำลังใส่ปุ๋ยหรือฉีดยาอยู่เงี้ย ฝนน่าจะล้าง คือเท่ากับว่าฉีดยาวันนั้นน่ะ เสียเงินฟรีนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฉีดยาแล้วก็บังเอิญฝนจะตกพอดีในหน้าฝนเนี่ย ผมมักจะขอคุณแม่นะ กำลูกคุณแม่เนี่ยแล้วก็ขอว่า ขอให้ฝนอย่าตกขอให้ฝนผ่านไปก่อน สมัยก่อนนะผมค่อนข้างจะมีความลือลั่นนะคือบ้านผมอะฉีดยานี่ฝนไม่ตกบ้านอื่นโดนหมด แต่ของผมนะ ฝนจะผ่านไปมันเป็นหลายครั้งนะจนคนอื่นๆเขาก็พูดเหมือนกันว่า ถ้าจะฉีดยานะ ฉีดตามบ้านหนึ่งดิรับรองว่าน้ำฝนไม่ตกอะไรเงี้ยนะ แต่แล้วนะแต่พอผมไม่ได้ขอทุกครั้งนะฝนมันก็ไม่ได้ตกทุกครั้งนะเคยขออยู่มาสัก3ครั้งมั้ง แล้วมีครั้งที่4ขอนะ แต่ตก อ้าวทำไมอ่ะ มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะ มัน วันนั้นน่ะมันจะต้องเกิดฝนตกเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรหรือเปล่าซึ่งมัน สำคัญกว่าผมหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ยเราต้องไปไม่ไปมั่นหมายนะครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเวลาเราศรัทธาคุณแม่ แล้วเราอย่าไปนึกถึงเรื่องการขอตลอดนะครับ ให้ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้คือมันจะเหมือนเราก้าวเข้าไปหาคุณแม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณแม่เน้นนะครับสำหรับลูกๆนะครับก็คือ สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสมถะภาวนากรรมฐานวิปัสสนาต่างๆเนี่ย นะครับ เรา ไม่ได้ว่าถึงขั้นว่าเราจะเอาบรรลุหรืออะไรนะครับเราเดินตามรอยท่านเนี่ย เราสวดมนต์นะครับ แล้วเราก็มีการนั่งสมาธิบ้างนะครับ วันละ5นาที6นาที10นาทีอะไรก็ได้นะครับค่อยๆขยับไปทำไปให้มันเป็นความคุ้นเคยนะ คุ้นเคยคุ้นชินนะครับแล้วมันจะเหมือนเรา เข้าไปหาคุณแม่ได้เรื่อยๆนะครับพระคาถาพระฉิมพีอะไรเงี้ยนะครับ สวดท่องตามที่ท่านว่านะครับ สิ่งเหล่านี้ แล้วต่อไปอ่ะคือ มันจะ ไม่รู้สึกว่าจะต้องมาขออะไรมากนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่า เราอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วอ่ะ มันจะไปได้นะครับ แต่ว่าในชีวิตคนเราอ่ะ มันไม่มีมันหายากที่คน จะมีชีวิตที่ขึ้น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 ดีทุกอย่างขึ้นขึ้นขึ้น ผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่คนเรามันจะต้องมีทั้งเวลาที่ขึ้น และเวลาที่ลงนะครับ เวลาที่เราลงนะมันอาจจะเป็นด้วยกฎแห่งกรรมหรืออะไรต่างๆก็ตาม ที่จะทำให้เราจะต้องประสบกับความทุกข์ร้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ในเมื่อกรรมเขากำหนดมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ว่าจะต้องเจออุปสรรคเจออย่างนั้นเจออย่างนี้เนี่ย มันไม่มีใครที่จะใหญ่เกินกรรมที่จะไปทำให้มัน เราไม่โดนน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามั่นอยู่ในพระรัตนตรัยอยู่ในคุณแม่ มีการสวดมนต์เจริญภาวนาต่างๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะล่วงลงมานะครับมันก็จะไม่ถูกเหยียบลงไปจนถึงที่สุดนะครับ ก็จะมี สิ่งเหล่านี้บุญเป็นของพึ่งได้จริงนะครับจะค่อยๆแบบ เลี้ยงเราให้กลับมาให้ได้นะครับ เวลาที่เรานับถือคุณแม่บุญเรือนนะครับ ผมชอบคำนี้มากนะครับที่พี่ก็สอนไว้คือเราอย่าไปมั่นหมายว่าจะต้องได้อย่างงู้นอย่างนี้เรื่องบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับเรื่องบางเรื่องขอยังไง ก็ไม่มีทางนะครับ อย่างสมมุตินะถ้าเกิดว่าเรา เป็นโรค เบาหวานอย่างเงี้ย และเราก็มาอธิษฐานขอให้หายจากเบาหวาน แต่ว่า ตกเย็นเราก็เล่นทองหยิบทองหยอดฝอยทอง นะครับแล้วก็วันๆก็ไม่ทำอะไรนะครับ อย่างเงี้ยมัน ไม่สามารถที่คือแบบเราไม่เปิดช่องว่างให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ช่วยเราเลยนะครับ ถ้าเรามีการออกกำลังกายนะครับควบคุมอาหารอะไรต่างๆเนี่ย โรคมันก็จะ คลี่คลายไปได้นะครับด้วยตัวของเราแล้วก็ด้วยพลังของ คุณแม่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็เคยพูดนะครับอยากให้นับถือคุณแม่เพราะว่าท่านเป็น อุบาสิกาผู้บรรลุธรรมนะครับและท่านก็ได้นำเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาเผยแพร่มาสอนให้เรานับถือท่านเพราะว่าท่านเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ จะทำให้เรา เดินตามเพื่อไปถึงจุดที่มันดีกว่าที่ว่าเวลาเราตายไปนะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าเราทำตามที่คุณแม่สอนไว้เนี่ยนะครับ มันก็ คงไม่ไปลงในจุดที่ไม่ดีนะครับ อย่างน้อยเราก็ไปอยู่ในจุดที่ดี ดีมากดีน้อย แล้วแต่แต่ละคนนะครับ แต่เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะคุณแม่ท่านเคยพูดไว้นะครับว่า ลูกๆต้องปฏิบัตินะครับปฏิบัติสมาธิภาวนานะครับ ไม่งั้นน่ะมันจะเอาตัวรอดไม่ได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่ง ที่คุณแม่น่ะเน้นย้ำนะครับ เราอย่าไปขอคุณแม่ขอทุกอย่างขอทุกสิ่งนะครับโดยที่เราไม่ปฏิบัติหรือว่าเดินตามแนวทางของคุณแม่ที่คุณแม่ท่านสอนไว้ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะช่วยเราได้เที่ยงแท้ก็คือการปฏิบัติตามคำสอนของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ สิ่งนี้จะพาให้เรารอดได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานแล้วนะครับไม่ค่อยว่างด้วยนะครับงานก็เยอะวันนี้นึกขึ้นได้นะครับก็เลย นำเอาพระพุทโธน้อยองค์เนี้ยนะครับมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยมองไม่ชัดหรืออะไรนะครับ คือว่าผมอะไม่ได้ให้มาดูเก๊แท้หรืออะไรนะครับ ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งในประสบการณ์ของผมนะครับ เป็น บางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมอะ ผมอะนึกถึงคุณแม่อยู่ตลอดนะครับผมเชื่อว่าคุณแม่ก็ต้องบันดาลหรือพระราชทานอะไร พระราชทานพรให้ผม ครับแล้วก็คงจะพระราชทานพรให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกขอน้อมกราบ คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ด้วยเสียงก้าว ขอคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ได้โปรดพระราชทานพรให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน มีอายุยืนนานไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ ปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ